ที่อยากจะติดหม้อต้มแก๊สเองแล้วไปซื้ออุปกรณ์มาเอง จะเกิดอะไรขึ้นคะเอาผลเสียก่อนเอาผลดีก่อนผลดีคือถูก อาจจะถูก
ผลดีเหรอก็ถูกแต่บางทีไปซื้อมา ที่ผมไปเจอนะจะเจอประเภทไปซื้อมา ไปเจอของปลอม
อืม
นะครับเยอะเลยเพราะว่าเห็นจะถูกเดี๋ยวซื้อ Shopee Lazada มาซึ่งมันไม่มีร้านไหนขายถูกแล้วบอกว่าของตัวเองปลอมหรอก
อืม
มันก็บอกว่าแท้กันทั้งนั้นแหละนะครับอันดับแรกก็ใส่คือถอดกับใส่ได้จริงสองพอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณได้หม้อต้มไปแต่คุณอ่านแรงดันวัดแรงดันไม่ได้จูนไม่เป็นแค่เนี้ยไอสิ่งที่จะทำให้รถมันดีไม่ดีมันไม่อยู่ที่ใส่กับหม้อต้มมันอยู่ที่ set up ปรับจูนสภาพแวดล้อมทั้งหมดให้มันถูกต้องเหมาะสมตรงนั้นมันเป็นโนว์ฮาวมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องมีหมอฟันคุณก็ไปซื้อฟันปลอมมาอันหนึ่งแล้วคุณก็ไปยัดเข้าไป ในปากคุณได้เองก็ได้
อืม
มันก็ถูกดีไปซื้อฟันปลอมอย่างเดียวมาใช่ไหมมันไม่ได้มันต้องอยู่ที่ผู้เชี่ยวชาญที่จะเอาฟันนั้นเข้าไปใส่ ในฟันของคุณได้พอดีและสามารถตรวจสอบว่าอะไรมันควรไม่ควรควรจะใช้อุปกรณ์และวัสดุแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำเองได้เนี่ยถ้าคุณมีทักษะทางช่างไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่ามันก็จะได้ผลลัพธ์ที่มันไม่ครบวงจรไง นะครับก็เลยได้ของยัดเข้าไปอย่างเดียวแต่อาจจะไม่ได้ เขาเรียกผลดีในด้านอื่นๆที่ผู้เชี่ยวชาญก็สามารถมองเห็นมองหาและสามารถปรับแต่งแก้ไขให้คุณได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ได้คือประหยัด นะครับที่สองคืออาจจะเสียไม่สามารถได้ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปดูแลให้นะครับผลลัพธ์ที่ควรจะได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ก็อาจจะเลยไม่ได้ไป นะครับขอตอบประมาณนี้แล้วกัน นะโอเค
โอเคขอบคุณ